สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I CARE U PHONE TV ครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะเอาตัวเกม Stone Age Begins นะครับ เป็นตัวทดสอบความไวของ iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 6 Plus นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่าความไวในการเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็น iPhone 7 Plus นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น iPhone 6 Plus นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมี ความเร็วในการเข้าเกมเนี่ย อันนี้อินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อันเดียวกันนะครับ เน็ตความเร็วเท่ากันนะครับ แต่ว่าชิปประมวลผลของ iPhone 7 Plus เนี่ยก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยเหมือนกับเข้าเกมได้เร็วมากกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูภาพตอนเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ลองดูฮะ turn หนึ่งเท่ากันละ ดูความ smooth ของตัวเกมนะครับ จะเห็นว่า iPhone 7 Plus เนี่ยจะจะ เคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เคลื่อนเคลื่อนไหวไปแล้ว แต่ว่า iPhone 6 Plus เนี่ยยังทำทำงานช้ากว่านะครับ ภาพก็ตามไปช้ากว่าเนี่ยข้างบนนี่จบไปแล้วนะครับ ข้างล่างยังไม่จบนะครับอ่า อันนี้อ่าเป็นด่าน กองตะลุยกองกำลังนะครับ ซึ่งก็มันทำให้เห็นว่าการเล่นพร้อมกันเนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่า เครื่องไหนเร็วกว่านะครับ ก็จะจบเกมได้เร็วกว่านะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าถ้าถ้ามันเป็น ในหมวดหมู่เดียวกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องรอเพื่อนที่จะเข้ามาเพื่อเล่นไปพร้อมกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้เห็นว่า ตัว iPhone 7 Plus เนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยมันก็ มีชิปประมวลผลที่เร็วขึ้นนะครับ แรมที่ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้การประมวลผลไม่ว่าการเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นมากกว่าตัว iPhone 6 Plus นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ ข้างบนนี้ไปหน่วง น่าจะหน่วงกันประมาณสัก วิหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ พอยิ่ง นานๆไปเนี่ยห่างๆไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มหน่วงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการประมวลผลที่ช้ากว่า ข้างบนนี้จบไปแล้ว น่าจะสัก สองสาม วิแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าห่างไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็เป็นตัวอย่างการทดสอบนะครับ ก็จริงๆก็ยังใช้ทั้งสองเครื่องเล่นนะฮะ ก็เครื่องหนึ่งก็เป็น ไอ ดี หลัก เครื่องหนึ่งก็เป็น ไอ ดี รองนะครับ แต่ว่า ไอ ดี หลักนี่เครื่องดันช้ากว่า ไอ ดี รองนะฮะ โอเคครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับเกม Stone Age Begins ก็ถ้ามีอะไรสอบถามก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูพวกเทคนิคการใช้งานต่างๆของ iPhone 7 Plus นะครับ ที่ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ